เอาแล้วครับอีโต้ ทะลุจอครับ ทะลุจอสายบุรีแล้วครับ Big size big size ครับ big size ดู น้องคำล่างอเลยครับน้องคำล่า
นี่ ง้างไปแล้วง้างไปแล้ว
อ่าน้องคำล่างอเลยครับ โอ้โหเกิดอยู่
ห้าโลตัวนี้
โอ้โห
แต่ขอสองอันช่วยนะ เอา
โว้
โอ้ big bear
เดี๋ยว นี่ไม่ใช่โต้แล้วชอมาเลย shock leader ขาดไหมอ่ะ
โคตรไดโดเลยนี่ว่ะโอ้ย
ไอ
อ๋อนี่ใช้ของเช้าเลยฮะ
เช้าเป็นเช้าเลย
ของผมก็ใช้อย่างนี้เลยอ่ะ
เหมือนกัน
ถอดเหยื่อจิ๊กเสร็จแล้วก็ซัด